ครับ สวัสดีครับผม ท่านผู้ชม อยู่กับผมครับ ช่อง ตาเบ็นซ์ Channel ครับ เย็นนี้ก็ได้เมนูส้มตำครับ ส้มตำหมูยอนะครับ หาหอยไม่มีครับเอาหมูยอแทน ก็มีเดี๋ยวมีไก่ อบครับ กินกับส้มตำ ก็ฉลองครับ ได้พัดลมใหม่ครับ <laughs> ส้มตำหมูยอครับ ดูเลย ครับมะละกอผมขูดเอานะครับ ผมไม่สับนะครับ ขูดเอาง่ายดี ใครจะสับก็ได้นะครับ ขูด แล้วก็หมุนหมุนหมุนไปด้วยนะครับ หมุนไปด้วยเลยขูดไปเลยหมุนไปด้วย เพราะว่าเส้นสับมันก็อร่อยนะครับ มันจะอร่อยกว่า เส้นนี้แต่ผมว่ามันก็ เหมือนกันไหมเหมือนกันแหละผมว่า <laughs> เส้นสับมันจะอร่อยกว่า ใหญ่นี่ก็ออกนะครับทิ้งไปเลย เอาแต่เส้น
Okay.
เยอะนะครับ ดูแล้ว ครึ่งลูกพอครับ เยอะ ครับ น้ำเดือดแล้วก็มาลวกหมูยอกันเลยครับ พอแล้วครับ ขึ้นเลย ครกใส่ครับ ดูเลยครับ ใส่พริกไปเลย ไม่เผ็ดก็ใส่หลายๆเม็ดครับ ออกมาพอดีพอดีนะครับ ผงนัวครับ ใส่ไปเลย น้ำตาลครับ ใส่ไปเลย มะเขือเทศครับ ใส่ไปเลย ยอดมะเขือเทศเยอะๆนะครับ ทุกลูก ใส่หมดเลย ครับ น่าจะเป็นตำมะเขือเทศแล้วครับ ไม่น่าจะใช่ตำส้ม น้ำปลาร้าครับ แถวบ้านเจ้าไหนอร่อยก็ใช้เจ้านั้นแหละครับ ใส่ไปเลย น้ำมะขามครับ มะนาวครับ ลงไป มะกอกครับ ใส่ไปเลย หมูยอครับ ใส่เลย ชิมครับ ชิมก่อนครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับผมคุณผู้ชม เสร็จแล้วครับ ส้มตำหมูยอแบบบ้านๆสไตล์ตาเบนซ์ครับ มาครับผมทานข้าวด้วยกันครับข้าวเย็น มีไก่อบครับ นะครับดูเลยทานกันเลยครับ
อุ้ย
นี้ดีกว่า
เต็มหลังอ่ะ ไก่ยังหอน
ครับ
น้องไก่
เย็นสบายครับวันนี้
มันอารมณ์นั่งกิน
พัดลมใหม่ครับ ฉลองพัดลมใหม่ครับ นั่งกินเย็นๆครับ
วันหลังตำใส่อันนั้นไอ้กุ้งอ่ะ ไก่อร่อยเลยเนาะ เราทำซื้อมาใส่ตู้ไว้
ต้องทอดวะ
หืม
ต้องทอด
เอาก็นายบอกไม่ชอบทอด
อืม
ชอบอยู่เหรอ
เขาทำขาย ทอดด้วยอบด้วย
หืม ทอดต้องกินต้องแล่ออกก้างออกไปอีก ถ้าทำขาย
ทำไม
ฮะ
ทำไม
ก็มันหนาไง
อืม
ไก่มันหนาเราก็ต้องแล่ให้มันบาง แต่ว่าให้มันเป็นชิ้นแบบ มันจะสุกไว กินไหมเนี่ย อร่อยไหม
มันไหม้
หืม
มันไหม้ ละอร่อย หนังไหม้อะ
กินเนี่ยแหละเวลาทำ
อืม
เวลาทำแล้วมากินด้วยกันอย่างเงี้ย มันจะเสียงคุยกันที่มันไม่นั่นก็ไม่ต้องตัดออก ที่มันไม่ ลงมันในเอาเสียง เวลาเราคุยกัน ตัดแต่อันที่จำเป็นอย่างเดียว ถ้าไก่ถ้าทำขายจริงๆแล้วเนี่ยต้องเอาปีกมันอันชิ้นเล็กอะกับขาน่องที่เป็นขา ทอดได้ ใส่แป้งนิดนึง
สูตรไวด้วย
เขาหมักไว้ แล้วก็เราเวลาทอดก็ทอดแล้วนาน จะได้ดูลูกค้าด้วย ระหว่างเขาขายกาแฟแล้วก็เสิร์ฟแขก เขาก็ความเหลือกลัว เดี๋ยวหูตึงนะไม่ได้ยินค่ะ สั่ง เดี๋ยวฮะเดี๋ยวก็รำคาญ แต่แม่ทำผัดกะเพราขายเหมือนแพรว่า20 บาท20 25ไม่ต้องทำเยอะ ไปเรื่อยๆ
อันนี้ตามครึ่งลูกนะเนี่ย ไม่ตาม
อันข้าวมา
ครับคุณผู้ชม ทานด้วยกันครับ หมดแล้วครับ <laughs> อร่อยครับ ครับ คลิปนี้ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง ตาเบน Channel ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ